ทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมา เราลุกขึ้นเดินโดยไม่รู้ตัวว่าเดิน เดินโดยไม่รู้ว่าการเดินมีคุณค่า เดินโดยไม่รู้ว่ามันคือสัญญาณแห่งชีวิต วันที่เราไม่สามารถยืนเดินหรือแม้แต่ลุกนั่ง เราที่เคยเป็นคนปกติจะกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง ระบบต่างๆภายในร่างกายเริ่มเปลี่ยนแปลง ระบบขับถ่าย ปอด หัวใจ อวัยวะต่างๆ ไม่เคลื่อนไหว ทำให้เกิดโรคแทรกซ้อน การผ่าตัดเปลี่ยนข้อ จึงเป็นทางออกที่ดีที่สุด
ในการรักษาผู้ป่วยนะครับที่เป็นโรคข้อเสื่อมผู้ป่วยทุกคนก็จะได้รับความทุกข์ทรมานแต่ว่าผู้ป่วยนะครับที่มีความผิดปกติของโรคข้อเสื่อมบวกกับการสูญเสียกระดูกบางส่วนไปเนี่ยนอกจากจะได้รับความทุกข์ทรมานแล้วเนี่ยยังมีความหวังน้อยกว่าผู้ป่วยที่ผ่านมาด้วย ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์เชษฐา เพ็ญกระบุตรนะครับปัจจุบันเป็นอาจารย์ที่คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็ยังเป็นผู้ร่วมก่อตั้งนะครับแล้วก็ประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายเทคโนโลยีบริษัท METICULY จำกัดอีกด้วยครับ METICULY นะครับเกิดขึ้นมาจากคำว่า meticulously นะครับซึ่งแปลเป็นภาษาไทยได้ว่าการประณีตบรรจงฉะนั้นกระดูกเทียมที่เราออกแบบแล้วก็ผลิตขึ้นมาทุกชิ้นเนี่ยทำขึ้นมาด้วยความประณีตบรรจงเพื่อให้ผลลัพธ์ของการรักษาเนี่ยดีที่สุดครับ ผลิตภัณฑ์ของ METICULY คือข้อเบ้าสะโพกเทียมที่ไปเติมเต็มช่องว่างเหล่านั้นทำให้ข้อเทียมสามารถถูกนำมาใช้ให้ผู้ป่วยที่รับการรักษาแล้วเนี่ยนะครับกลับมาดำรงชีวิตได้ตามปกติครับ ได้มีโอกาสร่วมงานกับคุณหมอทำให้เราได้เห็นเลยนะครับว่าจริงๆแล้วแพทย์ไทยของเรามีความรู้ความสามารถสูงมากหลังจากที่ทีมงานนะครับได้เห็นข้อมูลกระดูกของผู้ป่วยแล้วนะครับตกใจอย่างมากเลยกระดูกเนี่ยมีการสูญเสียไปอย่างมากบริเวณเกือบครึ่งหนึ่งนะครับของกระดูกเป็นช่องว่างที่เกิดขึ้นของกระดูกเชิงกรานวิธีการรักษาปัจจุบันนะครับที่ทีมงานเราจะใช้เรานำกระดูกเชิงกรานข้างปกตินะครับของผู้ป่วยมาทำการ mirror image นะครับเหมือนเราส่องกระจกนะครับก็กระดูกก็จะกลับด้านนะครับเป็นกระดูกอีกฝั่งหนึ่งเราพบว่านอกจากขนาดที่ใหญ่แล้วเนี่ยนะครับของช่องว่างเรายังพบว่ากระดูกที่แตกแยกกันอยู่สองชิ้นเนี่ยนะครับมีหนึ่งชิ้นที่อยู่ในสภาวะที่บิดเบี้ยวไปจากเดิมอย่างมากหมายความว่าเราไม่สามารถที่จะนำข้อมูลฝั่งตรงข้ามที่เป็นข้างปกติเนี่ยนำมาทำการรักษาได้อย่างสมบูรณ์นะครับเราจำเป็นอย่างมากที่จะต้องออกแบบกระดูกขึ้นมาใหม่นะครับที่จะให้เหมาะสมกับกระดูกข้างที่ไม่ปกติที่บิดเบี้ยวไปแล้วด้วยทีมแพทย์นะครับและทีมวิศวะจะต้องมีการดำเนินการออกแบบแล้วก็ ทดสอบร่วมกันนะครับ ฉะนั้นจึงเป็นลักษณะของการรักษาที่มีความเฉพาะอย่างมากครับ METICULY ได้มีโอกาสมาร่วมงานพัฒนาสิ่งต่างๆ ที่เป็นอุปกรณ์เทียมเฉพาะบุคคลร่วมกับทีมแพทย์เนี่ยเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญ ที่จะช่วยทำให้ไม่มี limit ของการนำไอเดียมาทำการรักษาผู้ป่วย ฉะนั้นเราก็หวังว่า METICULY เนี่ยนะครับจะได้มีโอกาสที่จะทำงานในจุดนี้นะครับร่วมกับคุณหมอคนไทยของเรา เพื่อที่จะพัฒนาสิ่งใหม่ ๆ ที่จะทำให้การรักษาดีขึ้นนะครับเป็นเหมือนลมนะครับที่จะช่วยทำให้ปีกของคุณหมอไทยเราเนี่ยสามารถที่จะโบยบินไประดับนานาชาติได้มากขึ้นอีกครับ จากจุดเริ่มต้นของการรักษาของพวกเรานะครับ เราเริ่มจากกระดูกส่วนที่เป็นกะโหลกและใบหน้านะครับ จากจุดตรงนั้นเราได้มีการพัฒนาต่อยอดมาเพื่อทำกระดูกส่วนข้อเทียมเนี่ยนะครับ มันเป็นการต่ออายุของผู้ป่วยให้กลับมาสามารถที่ดำรงชีวิต แล้วก็สามารถที่จะมีชีวิตยืนยาวต่อไปได้ ความฝันของพวกเราคือการนำเอาของไทยเราไปใช้ในทุกที่บนโลกใบนี้ เราเชื่อว่าถ้าเราสามารถทำสิ่งนั้นให้เกิดขึ้นได้นะครับ นอกจากในเรื่องของการเข้าถึงการรักษาที่ดีแล้ว รายได้นะครับจากการทำให้เกิดการใช้งานในต่างประเทศ ก็จะเหมือนเป็นโรบินฮูดโมเดลนะครับที่เรานำเงินจากต่างชาติเข้ามาช่วยทำให้คนไทยของเราเนี่ยได้รับการรักษาด้วยผลงานของคนไทยในราคาที่ถูกเข้าถึงได้ครับ
METICULY นวัตกรรมกระดูกเทียมของคนไทยที่พร้อมจะไปดูแลคนทั้งโลก METICULY กระดูกเทียมไทเทเนียมเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของผู้ป่วย